นี่นี่นี่
ใช่ใช่
นี่นี่ดูตีนตีนตีนสุดตีนสุดตีนยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่นี่นี่
นี่มาพี่เลยพี่
ไอ้
เดี๋ยว
มันอยู่นี่ละมันอยู่นี่ละ
ต้องหมอบลงไป
ผมไปใส่บ่ ผม
งานเข้าแล้วพี่น้อง
นี่นี่บ่นี่นี่นี่บ่นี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 ่บ่นี่ เห็นบ่พี่เต๋อเห็นบ่นั่นล่ะ
โอ้
เฮ้ยโอ้ยปลานิลบ่นี่หรือปลายัง
ยพี่น้อง นี่ครับ สมคำล่ำลือบ่าวเต๋อเซียนว่าดีนะครับพี่น้องบ้านปลายานี่ปลาใด
เอ อ โอ้ยปลาในปลาใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวเต๋อครับ
สวัสดีครับบ่าวภูมิ
คุณนะพี่น้อง
โอ้โห
YouTube ซองสารดิโอครับ มานำพี่น้อง
สาระดีโอ
สวัสดีครับ
มียังนี่ครับมายังนี่เจ้า
เป็นจังไดพอได้ยกที่บ่สะดุ้งหั่น
โอ้ย
ยามแรกนี่บ่าวนายครับที่หาดน้ำโขงนี่รุ่นปลาครับ ปลาบางมางปลานิลแล้วก็มีปลาน้อยๆครับมาเขาเรียกว่ามาเล่นน้ำมาฝึกว่ายน้ำอยู่ตามชายหาดครับ
โอ้
ยกสะดุ้งนี่เหมาะเลยมื้อนี้
เหมาะหรือบ่เหมาะเอาดีๆครับบ่ได้เฮ็ดจังได
เหมาะครับเหมาะเหมาะ คำมันไทยกับมันบ่ยากอยู่แล้วนี่ผมมีมองครับนี่มื้อนี้ครับผมกับบ่าวเต๋อเราแซ่บนี่จะมอง
บ่แม่น
มาเขาเรียกว่ามาเล่นน้ำเนาะบ่าวเต๋อเนาะ
แม่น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 
แม่มาเล่นน้ำแก้ฮ้อนน่ะนะ
ต่างว่ามาเล่นน้ำซื่อๆดอกบ่ได้อันนั้นดอก
แม่น
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ครับ
ผมไปบัดใดก็มีแต่สะดุ้งสะดุ้งครับมามื้อนี้ได้มาพ้อมองครับได้มาลงน้ำโขงก็เลยว่า
ลองเบิ่งแล้ว
นี่
น่าจะได้ไหลมองกับเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยแจมอง
มื้อนี้
บ่าวภูมิ
พี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่แน่เดะ อาจสิเลิกยกสะดุ้งก็ได้เดะ
ครับ นี่ครับบ่าวได้ครับมื้อนี้ครับนี่ เจ้าทาเบิ่งรวด ไหลมองได้ปลาเด้อ
เออ
บ่แม่นว่าไหลมองได้แค่มองอะนะ
เออ
ได้ปลาแล้วเจ้าชัวร์ล่ะมื้อนี้ให้เบิ่งรถผลงานค่อยฮะ
อย่ามันคือเพลงเขาล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
มอง3เส้นครับพี่น้องนี่อาศัยอยากมาเล่นน้ำอะนะ
ใส่ใจได้แค่มอง
แม่นนี่
ใส่มองได้ทั้งปลา
ครับ เฮ้ย สะดุ้งก็สิแฮวที่คำมื้อนี้ฮะ
มันต้องลุ้นครับมันต้องลุ้นได้ของพวกนี้มันต้องลุ้น
เอาก็ลองเบิ่งลองเบิ่งเด้ลองเบิ่งเด้
เออเอาสิเฮาเอาหม้องตองไปเอาสะดุ้งยกเอาเนาะ
ได้ครับได้
เออ
เดี๋ยวผมกับบ่าวเตอนี่จะอยู่คนละส่วนเอามองลากเป็นวงกลมไว้เจ้าหยกตรงกลางเด้อ
จัดการ แม่น ผมจะอยู่กลางบัดนี้
โอเค
ได้เลยครับได้เลย
ได้สิมานได้บ่เด้อ
มันย้อนแสงเลยนี่
บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยัง
ถ้าปลาบ่ได้เขายังมีแผนซ้อนแผนครับ มีเหมาว่านซึ่งบ่าวเตอนี่เป็นเซียนว่านเหได้ครับ
ว้าย
บ่อยากเชื่อเด้อ
ไปเมืองคองนี่โหโธ่เนาะบ่าวภูมิเนาะ ไปเมืองคองนี่อ้ายได้2โต
ตอนนี้นี่เขาอยู่ที่หาดแดงตำบลบ้านกลาง
บ่อยากเชื่อบ่อยากเชื่อ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ จุดนี้นะจะเป็นจุดแคมปิ้งครับพี่น้องครับจุดนี้ เดี๋ยวเขา
เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เนาะ
ครับเขาสามารถมาแคมปิ้งหรือว่าจะมากินข้าวปิกนิกกางเต็นท์นอนก็ได้แต่ว่าต้องติดต่อเจ้าของพื้นที่ครับจุดนี้นะ
ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน
ติดต่ออยู่ไสอยู่เทิงหั่นบ่
ทาง Facebook Page เนี่ยบ่าวเตอครับผมลืมแล้วเมื่อกี้นี้
ร้านบ้านณริมโขง
บ้านนะ
ณ บ้านริมโขง
ติดต่อที่ไอ้ Facebook Page ณบ้านริมโขงครับ
ครับ
ณบ้านริมโขง
ครับ
ณบ้านริมโขงนั่นแหละคือ
แม่นแล้วครับ
เพจ
แจ้งล่วงหน้า
เฟซบุ๊กกันบ่ครับเนี่ย
สมมติว่าบ่าวนายสิมานอนนี่ต้องแจ้งล่วงหน้าเพิ่นจักมื้อนึงให้เพิ่นประสานงานให้ซะก่อน
เพราะว่าจุดนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่นรข
ครับ
เพราะมันนั่นเนาะ
มานอนด้วย
เพิ่นสิมาดูแลให้อย่างดีเลยปลอดภัย
ครับ นี่ครับจุดนี้ครับเบานายครับนี่จุดนี้นี่เป็นเทาเขาเรียกว่าสาหร่ายน้ำโขงป่ามันจะหลายพวกป่านิลป่าในนะ
อืม
เขาผมว่าเขามีรุ่นครับเบานายครับ
ห่วยๆๆบ่าวภูมิ
ครับ
เฮาเก็บเอาไปขายให้เถ้าแก่น้อยเป็นไดเฮา
นี่ครับเห็นเท่าน้ำโขงคือฮอดบ่าวสอนออนทัวร์พี่น้อง <laughs> มันมากินลาบเท่านะนี่
เออ เอาไปฝากเพิ่นไปได้เฮาใส่ถุงไปฝากเพิ่นนะ
อันนี้มันเท่าแล้วกินบ่ได้อันนี้ฮะ
เออ มาโอ้
แม่นแล้วครับ
แต่ความจริงนี่คือมันเป็นเทาที่กินได้อยู่ใช่ไหมถ้ามันไม่เท่านะ
ครับอันนี้ ครับอันนี้มันเท่าแล้วเนี่ยนะ
เฮ้ยบ่พูดมันจะมีป่าได้นี่
ไอ้
นี่แล้วครับไปพุ่นเข้าไป
เดี๋ยวๆ
เขาต้องไล่มันออกไป
แต่ว่าจั่งซี้ ได้ข่าวว่าเพิ่นบอกว่าคันแม่นเทาจั่งซี้สิมีปลานิลเดะ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
แม่นแล้วปลานิ่นกับปลาในครับปลานิ่นจะมากินแพลงก์ตอนส่วนปลาในมาวางไข่ครับ
ครับ มันชอบกิน นะมันชอบมากิน
จะมาดุกๆจั่งซี้บ่
ตะไคร่น้ำนะ
ได้การอยู่นี่เพราะว่า
หรือแต่ว่าแพลงก์ตอนนั่นแหละนะ
ขี่เรือมาว่าหั้นน่ะเพิ่นบอกครับว่าคันแม่นว่าลากเทาจั่งซี้ก็อาจจะได้ปลานิลเพิ่นว่า
ครับได้ลุ้นครับต้องลุ้นกันได้
ถ้าบ่ได้เดะ
อุ้ยพุ่นน่ะปลาซิวก็มี
ต้องกินฮะปลาซิว
ปลาซิวปลาซิว
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามา
สะดุ้งสะดุ้ง
ลุ้นผลงานในการไหลมองตกมองผมแม่โขงออนทัวร์แล้วก็บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับถ้าปลาไหลมองบ่ได้เขายังมีสะดุ้งยกยอไว้ลุ้นปลาในใหญ่ครับพี่น้อง
ถ้าสะดุ้งบ่ได้บ่าวเต๋อสิเอาแหมาหว่านเอาเลย
นั่น มีแต่คนคุยครับมาดูผลงานกันบัดนี้
เบิ่งได้หลายแต่คนคุยคือว่าแล้วนี่
ง่ายทีมงานรับใหญ่ไหทองคำเนาะเห็นไดซั่น
ผมจะบอกนะว่าผมเคยไหลมองแบบนี้นี่ตั้งแต่สมัย20 ปีที่แล้วครับ
ฮ้อยๆอย่าไปเฮ็ดติล่ะปลาเด้อน่ะ มีแต่ปลาได้ยังได้
โอ้นี่นี่แบบนี้ล่ะนี่
เราไปอันนั้น
แบบนี้ล่ะมันมีปลานี่
เรามันเอาไปตากขายบ่ได้บ่หนิเฮ็ดเป็นแผ่นคือเขาแหม
สิเอาไปฝากกันนั่นเด้สิเอาไปขายแข่งกับอันเถ้าแก่น้อยให้หยังวะ
ถ้าบ่าวนายอยากเอาไปขายเนี่ย ผมให้บ่าวนายรอกินซะก่อน
โอ้ยงามแฮงเลย
ป้าบ่าวเต๋อครับนี่เป็นเทาไหมเนี่ย
โอ้ชอบแบบใหญ่เลย
นี่ครับ
งามย้อนบ่าวเต๋อย่างนี่บ่
เทาพี่น้องเลย
งามเลย
เทาหรือว่าสาหร่ายน้ำโขงครับ
โอ้ คุณ พี่น้องมาดูนี่ โอ้
พี่น้อง
โอ้ บ่าวภูมิมาดูนี่นะ
พี่เต๋อพี่มาถ่ายรูปกับผมแหน่
ปา โถ ให้ไปไหน
ผมสิถือเดี๋ยวผมสิถือตัวนี้ล่ะ
สิถืออันนี้บ่
แม่น
มา
พี่น้องครับ
สิถือค่าสะดุ้ง
โคตรงามเลยพี่น้องนี่ ป้า
ปาพี่น้องเข้าได้นี่นะเตะกบลงต่ำๆเหมือนรู้หาหำ นี่ พี่น้องเอ้ยบ่เห็นเท่านี่ อ๋อ
ทางปุ่นงามงามขนาด
เพิ่นกำลังจัดพร็อพพี่น้องเอ้ย โอ้
โอ้โหให้เขาผ้าห่มไหม
ย
ป๊อดกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย
เอ้าไปไสแล้วบัดนี้
ฮะ
นี่ยังไง โอ้ยน้ำพุด
96เลยครับ
น้ำพุดเย็นเลยไหม
96อยู่
บ่มัน96วะ
ครับ
รหัสผ่าน
บ่268999รหัสผ่าน
268
999
999
ไอ้กล้องอะไหม
ฮะ
เต็มจออยู่บ่กล้อง
เต็ม
โอเค
เอาสะดุ้งให้มันครบเนาะ
โอ้โหแล้ว
โอเค
เอา
เอาเดี๋ยวให้บ่าวภูมิเอา
สายเดียวสายเดียวสายเดียวเอาเลย
1 2โอ้งามขนาด เอามองกล้องมองกล้อง1 2เมื่อกี้เอาสะดุ้งมาทางนี้เออ เดี๋ยวให้ภูมิถอยหลังจังหน่อยภูมิถอยหลังจังหน่อย
บ่ฮู้เอาขึ้นก็ได้ตัวดึงขึ้น
1 2ในการ
ขึ้นบ่งามขึ้นบ่งามมันนัก
เอาบ่ฮู้ บ่ฮู้ ส่วนขึ้นนี่
ฮะ
ส่วนขึ้นนี่บ่ฮู้นี่
ไปไหนไปไหน เห็นว่าพูดน้ำบ่
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น
บ่เห็นบ่
บ่เห็นเอาเลยเอาหน้าเลย
บ่เห็นก็ต้องมาพี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค
เมื่อย
เดี๋ยวยังมายัง
บ่แม่นอันเฮ็ดผ้าไหมนะโอ้แบบอื้อดีเฮ็ดได้เด้นี่ เฮ็ดตา
ยัง
มันเป็นผ้าไหมงาน
น้องครับ ใต้น้ำนี่ครับนี่มีแต่เทาครับ บ่าวเต๋อครับผมว่าเราเลิกกินปลากันไป มากินน้ำเทาครับ
น้ำเย็นแท้
ครับเนี่ยมันเลยครับนี่เทานี่
โอ้น้ำเย็นแท้บ่พูด
ครับ
น้ำเย็นแท้นี่
เทาแบบนี้ครับมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของปลานิลครับพี่น้องนี่เดี๋ยวเฮามาตกมองแล้วกัน
ส่วงเลย
ปล่อยมันไหลตามกระแสน้ำโขงครับมาลุ้นเอาปลาครับพี่น้อง กินแรงนะ เทามันเลยครับ เดี๋ยว ที่เดินอยู่ขอบมันลึกใช่ไหม
ครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวเรามา เอามอง กลางน้ำโขงแล้วปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆนะ
โอ้ยว่ามันงูเว้ยนี่ นี่นะ เทา
เทาครับเทา
พี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดเลย น้ำเย็นขนาดครับเย็นจ้อย คุณพี่น้องหันไปเบิ่งเลยครับผม คนกำลังอัน
ยกโยได้เทา
กำลังได้เท่าครับผม เออ เออ เพิ่นม่วนน้ำเท่าเพิ่น เบาสลาดิโอครับเบาได้ โอ้มันไปเป็นสายนี่นี่พุ่ม
นั่นแหละครับ เอาครับบ่าวเต๋อครับ
มันเป็นขบวนรถไฟเว้ย
บ่าวเต๋อครับบ่าวเต๋อถือกระมังนะครับ เอาครับบ่าวเต๋อถือกระมังแล้วก็จับที่ไว้ผมจะดึงไปเรื่อยๆถ้าน้ำลิบหัว ผมจะตะโกนหา
ดึงมองด้วยสิรีบหัวสิ โอ้
นี่ครับพี่น้อง จุดนี้ครับบ่าวเต๋อครับบ่าวนาย เขาอยู่ห่างจากน้ำโขงน่าจะประมาณ400 เมตร
โอ้พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้ครับ
ห่างจากริมเขื่อนนะครับประมาณ400 เมตร นี่คืออุปกรณ์นะครับเน็ต หรือว่าตาข่ายนะครับที่เราใช้ในการจับปลา
เน็ตฟิชชิ่ง
ครับผม และวันนี้เราคาดว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่
หรือไม่
นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นเทาอย่างเดียวก็ได้ ก็มาลุ้นกันนะครับพี่น้อง
พี่เต๋อปล่อยไปด้วยแล้วก็เดินขึ้นเหนือ
โอ้กระมังไปแล้วครับพี่น้อง มือหนึ่งก็ลืมเอากระมังครับไปเลย
พี่เต๋อเดินขึ้นเหนือนะพี่เต๋อนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันคล่องนะ
มันคล้อง
พี่น้องอันนี้มองนะครับไม่ใช่คล่องนะ แต่มันกำลังคล่องอยู่
พี่น้องเอ้ยน้ำโคตรตื้นเลย น้ำฮะ
นี่ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
พี่เต๋อตื้นหรือเปล่า
ชุดอะไร
สั้นแท้
จะมีเลยชุดอะ
ยังมีเศร้าเลยเหรอ
ผมรู้แล้ว
ประมาณ12
เอา12ตอนนี้ เต้ไปอยู่ข้างหน้าเต้ไปอยู่ทางฝั่งก็ได้ เต้อยู่ข้างหน้าเต้อยู่ข้างหน้า
ตอนนี้
เอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยอย่าดึงแฮงขาดเลย
ไหลมองครับพี่น้อง
มันไม่ได้ดึงได้น้ำไหล
บ่
น้ำไหลแห้ง เออตอนนี้ถูกแล้วถูกแล้วพี่จึงไว้พี่จึงไว้
เบิ่งสะดุ้งผมคือสิฮู้พี่น้องเอ้ย
ให้มันโค้งไปนะ
ไหลมองมันอยู่ใต้เข้าข้างใต้
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่
สุดยอด
กำลังตึงตะข่ายครับตึงตะข่ายหรือว่ามองนะครับ
มาหาเข้าครับ
เดินมาเดินมาเดินมาเรื่อยๆ
เน็ต อุ้ยมันเล่นน้ำเด็กเบาพุ่ม
ฮะ
มันเป็นที่ดินทรายนี่
เมียนลงมาบ่ลงมาบ่
โอ้เล่นน้ำนี่เล่นน้ำมันคักขนาดไหนนี่พี่น้อง
ได้การได้การได้การเล่นน้ำเลย
เออ
กล้องเขากันน้ำอยู่หรือวะ
กันนั่นแหละ กันน้ำออกนะ
กันน้ำบอก
ได้อยู่
มองกันน้ำออก
แต่ว่าอันสองอันบ่ได้เนี่ยสองอันนะ
เอาเป็นอย่างโอ้เปิดฝาไว้วะ
มันคืออันนั้นเด้ใส่อันมีเดียมอสเด้
ใส่เคส มีเดียมมอส
ปล่อยให้อ้ายหยุดอยู่กับที่บ่คือไปค่อยๆไหลไปบ่ โอ้มันลอยขึ้นได้เลย
มันเบาเนาะ
เออ
มันลอยแล้วน้ำมันอันนั้นเขาลงต้าน น้ำแล้ว
โอ้น้ำเย็นที่ขนาดนี้ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
บ่าวเต๋อสิลงเล่นน้ำแล้วนี่
เข้าไปชมวิวก่อน
สิว่ายน้ำเลย
ก่อนไปขังป่าเลย
ฮะ
ไปเรื่อยๆเฮา นี่พี่น้อง มาลุ้นกันครับมันสิมาหรือบ่นะ
โอ้แต่ว่ามองเล่นน้ำนี่ได้การนี่ เพียงข้อว่า
โอ้
ตกหลุม
น้ำสับสะโพกครับบ่เลิกเล่นได้เลยตัวนี้ฮะ
ตกหลุมบ่
อุ้ยมีปลาไหม
ไปยังครับเบาตื้อ
ฮะปลาซิว
ปลาซิว
ไอ้ของเจ้ามันดับจอมดับล่ะ
จากมัน
แต่บ่ขึ้นเลยเด้ แต่บ่ขึ้น
ขึ้น
บ่ขึ้น
เอาสามารถของพี่เตอแล้ว
แต่มันยังมีไฟกระพริบอยู่
เออผมไปยัง ปล่อยไปเลย
โอ้แถวนี้ก็เท่านี่ว่าภูมิ
พี่เตอเดินมาเดินมายังมายังมามาเตะผมนี่ พี่เตอ
ฮะ
จับคือผมนี่กระมังโยกข้างในผม นั่นแหละนั่นแหละแล้ววันนี้ไอ้มือซ้ายนะมือซ้ายจุ่มลง
นี่บ่
ตีมือนะครับแม่น
โอ้ยเดี๋ยวบ่รอดพี่น้องเอ้ยยานไปไหลมองน้ำเพิ่นละแล้วลากเอามีแต่เท้าครับสะดุ้งก็ได้
บ่าวตือครับบ่าวนายกอยู่ห้องมีแต่เท่าครับ
บ่รอดบ่รอดบ่รอด บ่รอด ไปไว้สักวันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปไหลมองน้ำเพิ่นครับ
โอเคเอาใส่ตีนบ่ได้บ่วะ
บ่ได้ครับบ่ได้เอามือจุ่มลงดีกว่ายันเปียกบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดเท่านี้ เห็นเท่าแบบไหล ไปน้ำน้ำเลยงามขนาดครับ
มาแซงผมเลยพี่เต๋อ
ฮะ
มาแซงผมเลย
พูดเหรอ
เจ้าแซงผมเลยเจ้าแซงผมเลย
โอ้เราต้องหาแนวมัด ทางใต้เหรอ
เอามือตึงมาเลยพี่เต๋อ
ฮะ
จับจับที่ได้นี่นี่นี่ มือนี่
โอ้พี่น้อง พูดบ่าวพูดมันรีบคอแล้วเด้
<laughs> รีบคอแล้วเจ้า
โอ้ ไหลมองมาหน่อยเอ้ย ไม่ได้กินแรงหมดแล้วเว้ยเราเนี่ย
กวาดมองครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเล่นน้ำนะก็เลยพากันมา เอามองมากวาดครับแล้วก็มียกรถสะดุ้งแล้วก็วาดแหครับวันนี้
บ่าวเต๋อเอ้ย
ขึ้นเนาะขึ้นเนาะ
ไป ปลาเล็กปลาน้อยเอาละวะ แม่นบ่ได้
เอาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าสิมาหรือบ่นะ มองเขา มันเบาพ้นเนาะพี่ตื่นเนาะ
มันเบามันเบา
อาศัยมาเล่นน้ำครับพี่น้อง นี่บอกเลยครับจุดนี้มีลุ้นครับเพราะว่าเทามันไหล ปลานิ่นมันมักอยู่นะครับ
อู้ปลาหน่อยเต็มเลยวะ อู้พี่น้องเอ้ย อู้เห็นบ่ กล้องอาจจะบ่เห็นปานใดครับ อู้ปลานิลอู้มีแต่ลูกปลานิลไหม เต็ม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 มีโอกาสมีโอกาส
บ่ไหน
มันคือกับว่า
เลียนเส้นดูครับบ่ไหน
ฮะ
เลียนเส้นดูฮะ ภาคกลางเลยครับ
ใช่ป่ะ
แต่ว่า
ภาคกลางเลย นั่นแหละนั่นแหละ
มันแตกซะออกใส่หม้อเนาะ
เอาครับพี่น้องครับ
ไล่ปลาพี่น้อง
เอ๊ะ
มีอยู่มันถือว่า
ขึ้นมาแล้วแม่คุยบอลเตอร์
ฮะ
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
เอาครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับขึ้นมาเร็วประมาณครับ
ไปนอกมาดิ
ไหลมองนะเต็มมอง
รุ่นขนาดพี่น้องเอ้ย รุ่น
เดี๋ยวจะเป็นอันนี้ไปเด้อเออไม่จะเป็น
โอ้ยหมานขนาด
มาได้เท่าป่ะ
หมาน พี่น้องเอ้ยหมานเข้าขนาด มันอันนั้น
ฮะ
มองมันลอย
ปีมันเบาโพด
โอ้ ปลามีเด้ปลามีเด้
มี
เห็นโตอยู่เด้
แต่มองมันลอยนะ เฮาเฮ็ดจั่งใดมันสิมอง
บ่คือพี่น้องบ่คือ
เป็นจังได
มันสิจม
ปลาภูมิใจ
บอกได้ครับเขาต้องเอามองไปซ่อมซะก่อน
ไหลมองคือถ่วมเบิด คือเปียกเบิดหัวเบิดหน้าเบิดตาเลย
อย่ามาเล่นน้ำมันฮ้อน
เล่นน้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
นี่แหละครับบรรยากาศครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อ
หมานขนาด
ณบ้านริมโขงครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าไหลมองได้แค่มอง ใส่มองในทางปลาในปลาบ่มีครับพี่น้องครับนี่มีแต่เท่านี่
นี่แหละที่มาของเพลงนี่ใส่มองได้แต่มอง
โอ้โหดแล้ว
ยอมแล้วข่อยยอมละ
ยอมแล้วบ่
แม่นแล้วครับ
ไปใช้ต่อบัด
พี่เต๋อจะหว่านแหหรือว่ายก
หว่านแห หว่านแห
เดี๋ยวหว่านแหพี่น้อง
เอาแหมาหว่าน
ผมว่าน้ำโขงนี่ปลายังหลายแฮง เพียงแต่ว่าช่วงที่เฮาไหลมองนี่พี่น้อง มันยังบ่ถืกดวงเฮาครับ
ยังบ่ถึงเวลาเนาะ
แม่นแล้วครับ
ยังบ่หมานปานใดมื้อนี้
ได้กินแหวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาหว่านแหบ่าวเต๋อครับบัดนี้
พลาดไปหนึ่งอย่าง เอาแหลงมึงรู้ว่าดิ
ผมฮู้แล้ว หว่านแหเสร็จปุ๊บ บ่าวเต๋อมุดขึ้นมาปุ๊บ จะเทาขึ้นมาเต็มหัว
กินแล้วเทาดีบ่นี่ฮะ
เหรอ ไอ้บ่าวเต๋อมุด นี่จะเทาขึ้นมาเต็มหัวเลย
โอ้ย
เออ เอา
พี่ก่อน
พี่ก่อน ลงทุนได้พี่เต๋อ พี่ต้องลงทุนได้